อ่ามาแล้วคนนี้นะไม่ธรรมดานะ คนนี้ไม่ธรรมดานะทุกคน เมื่อวานเนี่ยคือได้เป็นหมื่นหลักหมื่นต่อวันนะวันละหมื่นแล้วนะคนนี้สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นกแล้วก็
จ้ามาแบ่งปันเพื่อนๆ
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ชื่ออะไร
ค่ะ หนูหนูชื่อน้ำหวานค่ะ ค่ะ น้ำหวาน
ทำอะไรมาก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
น้ำหวานก่อนหน้านี้ทำงานโรงงานค่ะทำงานโรงงานมาทั้งหมดสิบกว่าปีค่ะ พี่นกค่ะ
อืม ทำที่ไหนอ่ะ
ก็น้ำหวานทำอยู่ที่ปากช่องค่ะ เป็นเอ่อก็เป็นเขตโรงงานเลยค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างตอนทำงานทำงานเป็นสาวโรงงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนที่หนูตอนที่หนูเป็นสาวโรงงานหนูต้องตื่นแต่เช้า เพื่อว่าที่จะเอาไปเอานิ้วชี้นิ้วเนี้ยไปสแกนนิ้วที่ จะไปสแกนนิ้ว
ใช่ใช่ไปสแกน
ถ้าวันไหนที่เราเลยไปสักนาทีสองนาทีนะคะ โดนหักเงินเลยค่ะ โดนหักเงิน ใช่
ใช่โดนหัก
ก็ก็ตื่นต้องตื่นแต่เช้าไปโรงงานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หนูก็ก็ชีวิตประจำวันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ น้ำหวานนะมีเงินเดือนแค่เก้าพันบาท มีเงินเงินเดือนเก้าพันทำไปตั้งสิบกว่าปีนะคะ
อืม
ได้รับเงินเดือนหมื่นสามห้าร้อย
อืม
ประมาณสิบสามปีค่ะหมื่นสามห้าร้อยแต่ถ้าแบบเราทำโอทีแบบ
อืม
ทำโอหนักอ่ะหนักมากอ่ะที่มันแลกกับการพักผ่อนแล้วแลกกับเวลาที่เราให้ครอบครัวนะคะ หนูจะได้รับประมาณหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นหก
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ถึงอะค่ะพี่
อืม
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีโอค่ะ
อืม แล้วมาเจอมาเจอ Droprich ได้ไงอ่ะ
เหตุผลที่น้ำหวาน
ทำไมถึงมาทำ Droprich
โอ้ยหนูหนูอะอยากจะบอกว่าเหตุผลที่น้ำหวานทำ
เออ
Droprich อะตอนนั้นอะหนูเหนื่อย หนูเหนื่อยอะพี่ เพราะว่าแบบว่างานโรงงานอะเนาะพี่เนาะมันต้องตื่นตั้งแต่เช้า
อืม อืม
แล้วเพื่อที่เอานิ้วอะแล้วแบบว่ามันเพลียค่ะ เพราะว่าเราทำทุกๆวันนะคะจันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงเสาร์แต่เนี่ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยไป search ที่อินเทอร์เน็ตที่ Google นะคะ ว่าอยากทำงานออนไลน์ น้ำหวานก็ search จนมาเจอ Droprich ค่ะ แล้วจากที่น้ำหวานเจอ
อืม
Droprich นะคะเพื่อนๆน้ำหวานเนี่ยสมัคร Droprich มาเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วอ่ะ สามสิบเมษาปีที่แล้ว แต่ว่าก็สมัครไปอย่างนั้น แต่ว่าโคตรอยากทำเลยนะไฟแรงอยากทำมากเลยตอนนั้น แต่ด้วยความที่เราอะค่ะ ไปโรงงานทุกวันแล้วเราเลิกดึก เราก็ไม่มีเวลาดูไลฟ์แต่ในระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม น้องหวานก็ดูไลฟ์บอสนะคะ
อืม
แบบว่าดูไลฟ์บอสซึมซับ แต่ว่าด้วยความที่แบบแม่งไม่ทำอ่ะ เออ คือแบบว่าไม่ทำอ่ะ คือแบบ เออ ดูดูหนูดูมาหนึ่งปีนะพี่หนูไม่ทำอ่ะ เพราะว่าหนูรู้สึก ไม่ไม่ค่ะก็ก็ดูเนี่ยพี่หนูก็นอนดูทองหนูทุกวันน่ะ
แต่ไม่ตัดสินใจทำ
แต่ว่าไม่ตัดสินใจทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเหมือนกับว่าหนูว่าไม่กล้าออกจากงานโรงงานตอนนั้น
อืม
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่างานออนไลน์หนูจะทำได้ไหมและหนูไม่รู้ว่ารายได้เป็นยังไง คือหนูไม่รู้อะไรเลยกับงานออนไลน์ ความรู้ที่มีไม่มีศูนย์ไม่เคยทำ หลังจากเนี่ยพี่ ไม่เคย
ไม่เคยทำออนไลน์เลย
ทั้งชาตินี้ก็ไม่เคยค่ะเพิ่งเคยนี่แหละค่ะ แล้วก็เมื่อเดือนเมษาไอ้เมื่อเดือนมกราเนี่ยค่ะ หนูอ่ะตกงาน เพราะว่าหนูอ่ะเจอหนูหนูเป็นพนักงานสัญญาจ้างนะคะ เป็นเป็นพนักงานสัญญาจ้าง จ้างรายสามเดือน จ้างรายหกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าเราหมดสัญญาจ้างตัวนั้น
อืม
ถ้าเกิดบริษัทไม่ต่อสัญญา ก็คือจบเกม ตอนเนี้ยชีวิตหนูมันก็จบเกม
อืม
มันก็จบเกม มันเกมเลยค่ะ นอนร้องไห้หนักเลย เกมแล้วตอนเนี้ย ไม่ไม่มีทางเลือกแล้วแล้วตอนเนี้ยก็ก็ยังคิดว่า
อืมไม่มีทางเลือกแล้ว
คิดว่าตัวเองเก่งนะคะ เพราะว่าเราทำงานโรงงานมาตั้งสิบกว่าปีเนาะพี่ แล้วเราอยู่ในสายงานโรงงาน
อืม
หนูก็ไปตะลาดตะเวนถ่ายเอกสารก่อนรอบแรก ถ่ายบัตรประชาชน <laughs> ถ่ายวุฒิการศึกษาถ่ายแบบ
อืม
ไปสมัครงานใหม่
ไปสมัครงานใหม่
พี่พี่เชื่อพี่เชื่อหนูไหม หนูสมัครงานเนี่ยทั้งอำเภอปากช่องน่ะ พี่เซเว่นโรงงาน โรงพยาบาลครูบิ๊กซีโลตัสวรัญญาสวนแสบทุกที่
อืม อืม
แต่แบบหนูไม่รู้ว่าทำไมชีวิตหนูแม่งโคตรแบบ คือแม่งโคตรตกอับอะโคตรซวยอะ แบบ แบบว่าไม่มีที่ไหนเรียกหนูเลยพี่ หนูนั่งนอนนอนนอนถือโทรศัพท์อะเพราะว่าหนูกลัวแบบเวลาเขาเรียกสัมภาษณ์งานแล้วหนูกลัวไม่ไม่ได้ยินแล้วแบบเราต้องไปสัมภาษณ์งานใช่ไหม
เออ
แล้วเนี่ย ไม่ไม่มีใครมา
อืม
ไม่มีใครโทรศัพท์อะ แล้วเนี่ยหนูแบบเฮียมันแบบเฮ้ยมันหนึ่งเดือนก็แล้ว เงินเก็บ เงินเก็บไม่ไม่มีงานทำนะสามเดือน แต่เรามีเงินเก็บ เงินเก็บก็ไม่เยอะหรอกก็หมื่นกว่าบาท
อืม
เออ เดือนแรก อ้าวค่านมลูกอ้าวค่าเน็ตอ้าวให้แม่
อืม
ตอนนั้นสามเดือนที่ผ่านมาก็ขอแบบขอโทษแม่กับพ่อกับแม่ผ่านไลฟ์ตรงนี้เลยเพราะว่าน้ำหวานโกหกพ่อกับแม่ตลอดเลยค่ะเวลาที่พ่อแม่โทรมาแบบเลิกงานหรือยังเราทำได้แต่ตอบว่าเลิกแล้วแต่หนูว่าตกงานนอนร้องไห้
อืม อืม
แต่เนี่ยพี่
อืม
พอมันสามเดือนเต็มอ่ะ พี่คือแบบ เงินในบัญชีก็ไม่มี และเดือนที่สี่กูจะยังไง และระหว่างนั้นก็นอนดูคลิปบอสมาปีนึง
อืม
ก็คือแบบ ใช่ปีนึงพี่เนี่ยหนูดูแบบหน้าโทรศัพท์หนูเนี่ยหน้าจอแตกๆแบบเนี้ยหนูดูอย่างเงี้ยปีนึง
โดนปีนึงเลยเหรอ
แล้วเสร็จปุ๊บอะ
อ๋อ
หนูก็ตัดสินใจทำ Droprich เหตุผลที่หนูทำ Droprich หนูพูดหนูพูดตรงนี้เลยหนูไม่ได้อยากทำ หนูไม่ได้อยากทำ Droprich แต่ที่หนูทำ Droprich เพราะ Droprich คือทางเลือกสุดท้ายของหนู พี่นึกออกไหมว่าแฟนเราอยู่ที่เนี่ยเราจะไปหางานที่กรุงเทพก็ได้
คือคือสุดสุดแล้ว
เออคือแบบสุดแล้วคือแบบ
คือชีวิตสุดแล้วไม่มีทางเลือกแล้ว
หนูไม่เคยไปต่างจังหวัดด้วยไงแล้วก็คือไม่ไม่ยอมไปทำงานที่อื่นนอกจากที่นี่นะคะ
อืม
แล้วตอนนี้มันสุดแล้วมันสุดมันสุดติ่งกระดิ่งแมวคือว่าไม่มีเงินเลยอ่ะมันเป็นทางเลือกสุดท้าย
อืม
แต่เนี้ยวันที่สามสิบเอ็ดมกราหนูจำได้เลยสามสิบเอ็ดมกรานะ หนูก็ นอนดูคลิปบอสตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกรามายันยันยาวมาถึงวันที่สามนี่แหละ นอนดูคลิปบอสโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ
อืม
ไม่ออกจากห้องนี้เลย นอนดูคลิปบอสสามวันสามคืนเต็มๆแล้วแปลว่าแบบบอสก็พูดว่าถ้าอยากเป็นอยากเป็นคนอื่นอยากเป็นคนรวยอ่ะมึงก็ต้องลาออกจากการเป็นตัวเอง
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าหนูยังเป็นตัวเองอยู่อ่ะรายได้หนูก็แบบเดิม
อืม
เออ หนูก็แบบ เออแม่งกูเชื่อดูสักตั้งวะ
อืม
เอาวะสักตั้ง ตอนเนี้ยวัน
อืม
หลังจากที่หนูเรียนรู้สามวันสามคืนใช่ไหมคะ
อืม
แล้ววันที่หนึ่งหนูอ่ะเริ่มปฏิบัติการตามงานเลย คือว่าก็ทำตาม step ที่บอสสอนนะคะ ในเวลาเราที่เรามีเรามีรหัสแล้วอ่ะ เราจะได้เรียนอยู่กลุ่มลับของบริษัท กลุ่มลับของบริษัทมีให้ทุกอย่างเลย
อ่า
การตอบสคริปต์คุยกับลูกค้ายังไง
อืม
วิธีการคุยกับลูกค้า วิธีการตอบแชท
อ่า
โอ้ยรูปภาพคนรูปภาพ
อืม อืม
คือคือมีทุกสิ่งทุกอย่างจริงกระเบล เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ เพราะถ้าไม่มีอ่ะหนูก็ทำไม่ได้ เพราะว่าชีวิตหนูไม่เคยทำอะไร วันแรกอ่ะ
อืม
วันแรกทำเนาะ
อืม
กำไรศูนย์บาท พอวันที่สองป้างห้าพันสี่เลยทีนี้โอ๊ยแบบ พี่ก็แบบ
อืม
คือ โอ้โห
มีแรงเลย
ตอนนั้นฝันแล้ว ถ้ากูได้ห้าพันสี่สิบวันต่อกัน หุยกดเครื่องคิดเลขแล้วเท่าไหร่วะเนี่ยมึง
อืม
เอาง่ายๆว่าหนูประสาทเสียตั้งแต่ได้ห้าพันสี่แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็หนูทำงานเงินเดือนหมื่นสองนะพี่ แต่อันนี้หนูทำวันเดียวอ่ะ
เออ
เออหนูได้ห้าพันสี่อ่ะ แล้วพอวันที่สองสามหนูก็ได้สี่พันห้าพันสี่พันห้าพันสิบสี่วันเท่านั้นค่ะสิบสี่วันเท่านั้นหนูแตกห้าหมื่นบาทเลยค่ะ แล้วแบบผ่านไปสามสิบแปดวันนะคะสามสิบแปดวันนะเพื่อนสามสิบแปดวัน
อืม อืม
หนึ่งแสนบาท โอ้ยคือแบบ แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำหวานเดินทางกับ
อืม
Droprich เข้าเดือนที่สี่แล้ว ที่ทำมาเนี่ยหยุดไปเดือนหนึ่งตอนเดือนเมษาตอนเนี้ยเข้าทำงานเดือนที่สี่กับ Droprich นะคะเพิ่งเริ่มเดือนที่สี่รับกำไรสามแสนห้าแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โน้ตขอบคุณระบบ ขอบคุณบอส ขอบคุณเพื่อนๆชาว Droprich ที่คอย support support เราเราเราเป็นชาว Droprich ด้วยกันอ่ะเรา support ด้วยกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบการทำงาน ระบบเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนอ่ะ เราถามได้เลย เพราะว่าเรามีเพื่อนทำอ่ะห้าแสนคนเลยนะ
อืม
ห้าแสนเป็นล้านคนเลยนะไม่เหงาเพื่อนไม่เหงา กลัวแต่แชทแตกเนี่ยแหละค่ะแบบว่า คนนั้นคนนี้ก็ถามคนนั้นคนนี้คือว่าทุกๆคำถามที่สงสัยมีคำตอบทั้งหมด น้ำหวานนะคะ
อืม
อยากอยากจะบอกเพื่อนๆตรงนี้ว่าน้ำหวานน่ะ เป็นคนโง่นะเพื่อนๆเป็นคนโง่ โง่เพราะอะไรรู้ไหมก็หนูสมัครมาหนึ่งปี แล้วหนูไม่ทำ หนูมาทำได้สามเดือนกว่าบาทเนี่ยพี่สามแสนห้าหนูเสียอะไรรู้บ้างนะหนูเสียทั้งรายได้ หนูเสียทั้งเวลา หนูเสียทั้งการใช้ชีวิตกับครอบครัว
อืม
หนูเสียความสุขตรงนี้ไปอะค่ะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าตรงเนี้ย
อืม
หนูบอกเลยว่า ตรงนี้คือที่ที่ดีที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าหนูไม่มีความรู้ไม่เก่ง ไม่มีอะไรมาเลยมาจากศูนย์ ส่วนเงินก็ไม่มี เพราะว่ามีแค่พันห้า
อืม
เพียงแต่ว่าหนูหนูอยากหนูอยากหนูอยากลดน้ำหนัก ซื้อไฟเบอร์สามแถมสามนะคะสามแถมเจ็ดแล้วได้ทั้งระบบ ได้ทั้งระบบการตอบแชทได้ทั้งระบบการเรียนรู้
อืม
ได้ทั้งระบบการตอบคำถาม ได้รูปภาพทุกสิ่งอย่าง
อืม
อยู่แค่เราแค่จะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองหนูหนูอยากได้ตรงนี้ค่ะหนูอยากได้มากเลย
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูไม่มีความรู้ใช่ไหมคะหนูก็อยากได้ แต่เนี้ยค่ะหนูพอหนูได้มันมาอย่างเงี้ย
อืม
สวรรค์เลยค่ะ สวรรค์แล้ว เพราะว่าในกลุ่มลับอ่ะมันจะบอกเลยว่า อี พี หนึ่งต้องทำอะไร อี พี สอง สาม สี่อย่างเงี้ยค่ะหนูก็ทำตามทีละ อี พี ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะพี่นก
ระบบใหม่ดีไหมระบบแบบตอบลูกค้าช่วยได้เยอะปะ
จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพื่อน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 ๆน้ำหวานอยากจะบอกว่าสามวันที่ผ่านมานะคะน้ำหวานรับกำไรแปดพันเก้าพันหมื่นสองแปดพันเก้าพันหมื่นสอง เพื่อนเพื่อนๆเชื่อไหมว่า หนูไม่มีความรู้อะไรมาก่อนเลยน่ะเออคือแบบ โอ้ยหนูแบบคือแบบต้องมาสัมผัสอะคือว่าหนูเสียงเป็นอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าทำไมหนูกรี๊ดทั้งวันเลย ข้อความแบบดับลิดดับลิดดับลิดอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยแดงทั้งวันเลยค่ะพี่
กำไรเด้งใช่ไหม กินทั้งวัน
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
ดีใจไหม
เพราะว่าทั้งชีวิตของน้ำหวานที่เกิดมาสามสิบสองปีนะคะ น้ำหวานเป็นครั้งแรกในชีวิตที่น้ำหวานหาเงินได้มากที่สุด คือตอนนี้ แล้วน้ำหวานสามารถ support พ่อแม่ support ย่า
อืม
support คนในครอบครัว ค่านมลูก แม่นู่นนี่นั่น คือแม่น้ำหวานนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็พ่อน้ำหวานเลี้ยงงัวนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่แล้วหนูมีเงิน support กับครอบครัวตรงเนี้ย
อืม
เวลาลูกหนูอยากมาเที่ยวบิ๊กซีแล้วเล่นของเล่นอย่างเงี้ยหนูก็พามาได้ เมื่อก่อนหนูจะไม่พามาเพราะว่ามัน
อืม เวลาเวลาที่เราแบบว่าได้ไปถอนตังอะไรเงี้ยแล้วก็ไปให้พ่อกับแม่รู้สึกไง
เออหนูอยากเล่าตรงนี้
รู้สึกไง
วันแรกที่สิบสี่วันแรกใช่ไหมคะ ที่หนูได้ห้าหมื่นบาทอ่ะ หนูอ่ะ ด้วยความที่หนูอ่ะแบบตื่นเต้นอ่ะ หนูไปถอนเงินตอนแรกอ่ะหนูหนูหนูคิดเลยเลยว่า แม่งจะได้เงินจริงเปล่าวะเนี่ย แม่งจะได้เงินจริงเปล่าวะ คือแบบหนูยังไม่เคยถอนเงินไงพี่ เพราะว่ามันรวดเร็วสิบสี่วันไง
<laughs> เออ
เออ หนูก็ไปถอนเงินนะหนูไปถอนเงินที่โลตัสอยู่ที่ท่าธนาคารกสิกร พอเงินมันไหลมาพี่ คือแบบ พี่คือว่าถ้าห้าหมื่นบาทอะสำหรับหนูนี่ครึ่งปีนะ ครึ่งปีเลยนะ แล้วไม่เคยเก็บเงินได้
อืม ตอนนี้ตอนนี้ได้อะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
iPhone สิบสาม Pro Max หนึ่ง iPhone สิบสาม Pro Max อุ้ยอย่าหาว่าหนูว่านี่ค่ะ
เออ
แล้วก็ เอาแล้วก็นี่ค่ะ
ไอ้ยะแสบตา
แล้วก็
<laughs> โอ้โห
แล้วก็โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะพี่ แล้วก็หน้าจอคอมพิวเตอร์คือคอมพิวเตอร์มา support ในการทำงานค่ะ แล้วก็
อืม
เยอะแยะเลยค่ะพี่ ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะดีใจด้วย ดีใจด้วยเนาะ เนาะขอบคุณมากๆเลยที่มาแบ่งปันนะ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรกับคนใหม่อีกไหมสุดท้ายอยากฝากอะไรคนใหม่ปะ
สุดท้าย หนูบอกเลยไม่ต้องลังเล เพราะลังเลเสียโอกาสเสียรายได้ เสียการเรียนรู้ เรียนรู้เร็ว รายได้เร็ว เรียนรู้ช้า
อืม
รายได้ช้า มีไอดีเร็ว
อืม
ก็มีเงินเร็ว ก็แค่นี้ค่ะ
อืม
มีแค่นี้ เพราะว่าน้ำหวานพูดแบบนี้ได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าหนูสมัครมาหนึ่งปีไม่ทำ
อืม โอเค
ค่ะ
อืม เนาะก็ไม่อยากให้คนไปเสียเวลา
ใช่มันเสียโอกาสค่ะพี่มันเสียโอกาสในการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวค่ะ
อืม อืม โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาแบ่งปันวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ